ดูเหมือนนะฮะว่า Shazam เนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นศัตรูกับ Black Adam เฉพาะใน เรื่องราวใน comic book หรือว่าในเวอร์ชันหนังที่อาจจะไม่ได้สร้างกันซะแล้วนะฮะเพราะว่า ชีวิตจริงพี่ The Rock ของเราเนี่ยก็ดูเหมือนจะเตะตัดขาหนัง Shazam อยู่ไม่น้อยนะฮะจุดเริ่มต้นในข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ชื่อว่า The Wrap นะครับ The Wrap เนี่ยยืนยันว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตอนจบของ Shazam ภาค 2 Fury of the Gods นะครับที่ต่อไปนี้มันจะเป็น spoil นะถ้าใครยังไม่ได้ดูฉากท้ายเครดิตท้าย end credit เนี่ยผมแนะนำว่าปิดเราไปเลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครดูแล้วอยากจะพูดคุยกันก็เข้ามาได้เขาบอกว่าตอนท้าย end credit จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นการปรากฏตัวของ 2 สมาชิกของ Justice Society นะครับนั่นก็คือ Hawkman กับ Cyclone เนี่ยต้องเป็นคนที่มาชวน Shazam ไปร่วมกลุ่ม Justice Society ไม่ใช่ 2 ตัวละครจาก The Suicide Squad นะครับซึ่ง ความตั้งใจเดิมเนี่ยไอความตั้งใจที่จะเอา 2 ตัวละครนี้จาก Black Adam โผล่เข้ามาเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของประธาน DC คนก่อนอย่าง Walter Hamada ประธาน DC คนปัจจุบันอย่างปีเตอร์ซาฟานซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นขึ้นเป็นประธานนะฮาเมดะก็ยังอยู่นะแล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้กำกับเดวิดสแตนเบิร์กมากๆที่จะเอาตัวละครจาก JSA เข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็พยายามจะเชื่อมจักรวาลหนัง Black Adam กับ Shazam ให้ได้ว่าเฮ้ยมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันเขาเป็นตัวละครที่ cross over ได้และอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยถ้าทำหนัง JSA ก็อาจจะต้องมี Shazam เข้าไปอยู่ในหนังเรื่องนั้นด้วยนะครับทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้วครับนัดคิวอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแต่เพียงแค่3วันเท่านั้นนะครับก่อนการถ่ายทำนะครับความพยายามดึง2นักแสดงตรงนี้มาก็ถูกล้มเลิกลงไปก็ล้มเหลวนะครับทำให้พี่ปีเตอร์ซาฟานในขณะนั้นเนี่ยต้องโทรไปหา2นักแสดงจาก The Suicide Squad ให้มาเสียบตรงนี้แทนเพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายทำกันต่อไปได้นะครับแล้วใครล่ะคือคนที่สั่งยกเลิกคนที่ถูกสั่งยกเลิกการปรากฏตัวของทั้ง Hawkman และ Cyclone ในหนัง The Flash ก็คือ The Rock นั่นเองแหล่งข่าวว่าเฮ้ยพี่ The Rock นี่แหละคือเป็นคนที่สั่งบอกว่าเฮ้ย อย่าไปปรากฏตัวในหนังเรื่องนั้นอย่าไปทำแบบนั้นบางคนอาจจะถามว่าเอาแล้ว The Rock มึงเป็นอำนาจอะไรไปทำไปสั่งแบบนั้นคือต้องบอกว่าณเวลานั้นอะ The Rock อะก็คือเป็นทั้งนักแสดงนำแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสร้างหนัง Black Adam ด้วยแล้วพอที่เขาอยู่ตรงนั้นอะเขาก็มี power ในระดับหนึ่งคือการเป็นโปรดิวเซอร์ก็ถือว่ามี power อย่างหนึ่งอยู่เหมือนกันแล้วก็ระหว่างนั้นเขาคงมีกำลังภายในที่มากพอที่จะให้ DC อ่ะเปลี่ยนแปลงอะไรเหล่านี้ได้เช่นเฮ้ยผมขอแบบนี้ได้ไหมไม่โผล่แบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำแบบโน้นแบบนี้แบบนี้ให้เหมือนกับว่าแบบเป็นคนที่สั่งการแล้วก็แบบเหมือนกับพูดคุยแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ให้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเองก็มีพลังในการดึงดูดคนดูมาด้วยก็ยิ่งทำให้ Warner Brother นะขนาดนั้นอาจจะรู้สึกว่า ยอมแกไปเหอะนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉาก end credit ของ Black Adam เนี่ยคนที่โผล่ไปเนี่ยจะไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับแต่จะเป็น Shazam ไอเดียแรกคือส่งไปเป็น Shazam เลยซึ่งไอเชี่ยแม่ง make sense นะ คือลองคิดดูดิว่าเอ้ย end credit Black Adam Shazam โผล่ไปแล้วก็ส่งไปแบบฮาๆว่าโอ้ไม่มีใครแล้วเราคิดดูหน้า Black Adam ไม่มีใครสู้พลังฉันได้หรอกและไวโอลาเดวิสบอกว่าเฮ้ยนี่มีคนหนึ่งที่สู้ได้นะแล้วฟึ่งเป็นแบบ Shazam มาแบบฮาๆว่าเออเชี่ย กูอายุเป็นพันปีพลังแก่งกล้าแต่ขณะเดียวกันแล้วมีคนที่มีพลังสู้กับกูได้คือคนที่มีพลังเป็นแบบเด็กตัวจิ๋วที่แปลงร่างได้อย่างเงี้ยมันก็ดูตลกมันก็ดูน่าสนใจแล้วมันก็ผูกกับเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ใน origin ที่ใน comic ด้วยว่าเฮ้ยสองตัวละครนี้เป็นคู่ปรับกันแรกเริ่มเดิมทีเขาก็จะให้ตัวละครชาแซมเนี่ยไปโผล่ในฉากท้าย end credit ของ Black Adam ซึ่งถ้าตามข่าวลือที่ออกมาก่อนนั้นเนี่ยฉากการถ่ายทำของซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเลยจนกระทั่งวอเตอร์ฮาเมดะปักตัดสินใจที่จะออกจากทาง DC หลังจากที่โปรเจกต์ของ Batgirl โดนยุบไปนะก็ทำให้วอเตอร์ฮาเมดะออกซึ่งตอนนั้น The Rock ก็กลับมามีเรืองอำนาจมากๆก็เลยดึงซูเปอร์แมนมาอยู่ในตอนท้ายเครดิตในหนัง Black Adam จนได้นะครับคือถ้าพูดกันตามตรงนะผมบอกทุกตรงๆผมเข้าใจ The Rock ประมาณนึงนะครับว่าเขาคงอยากให้หนังมันเปรี้ยงปร้างนั่นแหละนะทั้งในเชิงของเงินในเชิงของอำนาจของแก DC คือถ้าแกดึงทั้งเควินเฮนรี่คาวิลมาได้กลับมาเป็นซูเปอร์แมนได้หนังทำเงินมหาศาลเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นระเบิดปรมาณูของแกเลยนะครับที่ทำลายล้างทุกอย่างนะครับซึ่งถามว่าในเชิงพลังของการดึงดูดคนดูเป็นที่พูดถึงอะเฮ้ยซูเปอร์แมนมันมากกว่าชาแซมอยู่แล้วแต่ในเชิงของความคิดสร้างสรรค์การผูกเรื่องผมมองว่าชาแซมมันน่าจะสนุกกว่าแล้วก็สร้างสรรค์ได้ดีกว่านะครับแต่เรื่องที่ผมเข้าใจแต่ไม่ค่อยเห็นด้วยเลยคือการที่ห้ามไม่ให้ตัวละคร JSA ไปโผล่ในฉากท้ายเครดิตของชาแซม Fury of the Gods อะ ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ประโยชน์อะไรไปห้ามคนอื่นปรากฏตัวอะไรมันจะมีไปเพื่ออะไรสาเหตุเดียวนะที่ผมเดานะว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้ฮอกแมนกับไซโคนะไปโผล่เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า The Rock อะไม่ต้องการให้ตัวละครชาแซมแม่งมีเขาเรียกว่าแม่งมีตัวตนอยู่ในโลกของเขาเว้ย The Rock คงไม่อยากให้มีใครที่จะมีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่คนไหนที่มีพลังเหมือนเขาอีกแล้วในจักรวาล DC ที่เขาเป็นคนกำหนดเว้ย คือเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูปล่อยฮอกแมนกับนี่ไปมันก็แปลว่าตัวละครที่จักรวาลเดียวกันมันก็ต้องมาหาเวลามาเจอกูแล้วก็จะมีคนที่มีพลังเหมือนกับกูเยอะแยะมากมายตัวละครกูก็ไม่ได้พิเศษอีกแล้วสิตัวละครกูก็จะโดนผลักเป็นผู้ร้ายสิแล้วถ้าเป็นแบบนั้นกูก็ต้องเป็นผู้ร้ายสิกูไม่ได้อยากเป็นผู้ร้ายนี่กูอยากเป็นพระเอกกูอยากเป็นตัวละครเด่นของเรื่องกูไม่อยากโดนผลักไปข้างหลังเฮ้ย งั้นกูจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวละครชาแซมเหมือนว่ามันไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกับที่กูอยู่ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ The Rock คิดเว้ยแล้วก็เป็นไอเดียเบื้องหลังว่าทำไมเขาถึงได้พยายามจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชาแซมออกไปไม่มีการพูดถึงไม่มีอะไรเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนเดียวพลังแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้นั่นคือสิ่งที่ The Rock ทำนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะเราคุยกันไปโห The Rock นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆมากมายความพยายามของแกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดเตะตัดแข้งตัดขาพยายามจะกุมอำนาจ DC พยายามจะเอาระเบิดบรมาณูมาลงเพื่อจะแบบทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้นแล้วก็มีพลังขึ้นก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับก็หนังก็เจ๊งเจมส์กันก็ขึ้นมาเป็นผู้กุมอำนาจของ DC แทนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะปิดฉากทั้งชาแซมทั้งแบล็กอดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักแสดงในเวอร์ชันนี้แล้วก็คงได้ recast กันใหม่ใน ในอนาคตในไม่กี่ 5-10 ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำในเชิงของประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ยเบื้องหลังมันเละเทะมันแทงกันมันกระซวกกันขนาดนี้เพื่อ ความว่างเปล่าถือว่าเป็นผมว่าเป็นบทเรียนให้กับ The Rock ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับทาง DC ได้อยู่เหมือนกันว่าบางครั้งการที่แบบตามใจคนขนาดนั้นเขาเป็นแผนหนึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ work เสมอไปนะครับก็เขาเรียกว่า ไปเชื่อคนผิดก็ อาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับคือ The Rock เขาก็พยายามเต็มที่แหละที่ทำให้ธุรกิจของเขามัน work จนบางครั้งผมรู้สึกว่ามันทำลายความคิดสร้างสรรค์ไปหน่อย